สวัสดีค่ะ วันนี้ Madam Kapi จะมาทำ น้ำปั่นเคล มะนาว แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำเปล่า เริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็ช่วยตัดลงไป ผักเคลเป็นผักที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะ มะนาว ก็แล้วแต่ชอบใจนะคะ มะนาว จะเอาเยอะ หรือเอาน้อย แต่มาดามจะใส่ไปหมดลูกนี้เลย เพิ่มวิตามินซีนะคะ เพื่อสุขภาพของเราและครอบครัว สามารถทำได้ทุกคน มาดามก็ซื้อที่ตลาดมานะคะ ผักเคลถุงหนึ่ง ถุงใหญ่มาก ใส่2ช้อนนะคะ น้ำผึ้ง ก็แล้วแต่ความหวานนะคะ นี่เราก็จะใส่น้ำไปช่วยมัน ตอนนี้เราก็เริ่มปั่นเลยค่ะ ปั่นให้นานหน่อยนะคะ ผักมันจะได้ละเอียดค่ะ ให้ความสีเขียวสวยงามมากเลย เราก็จะสำรวจดูว่า โอเคไหม
Gut.
เราก็ปั่นอีกครั้งนะคะ เพื่อความละเอียด จะได้ดื่มง่ายค่ะ
Das ist gut. Jetzt, ja. Oh. Tipptopp.
นี่ค่ะก็จะได้ น้ำปั่นเคลไว้ดื่มนะคะเพื่อประโยชน์ ต่อสุขภาพอนามัยของเรา เราก็ปั่นได้เรียบร้อยแล้ว ได้2แก้วค่ะแก้วหนึ่งลุงดื่มไปแล้ว อันนี้เป็นของมาดามนะคะ สีสันจะสวยงามมากแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ปั่นกับ ผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะมาลองชิมกันเลยว่าอร่อยไหม เข้าท่าดีเหมือนกันอร่อยค่ะอร่อย มันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะสุขภาพมาดามแข็งแรง ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้แล้วขอให้โชคดีปังๆทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปของมาดามค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ